เอาปลาหยังดีปลานินปลานินมีปะครับปลานิน
นี่ค่ะ
ปลานินปลานินโอ้อันนี้เป็นปลาหยังครับผมดุกอุ้ย
ป้าอุ้ยค่ะ
โอ้
ขึ้นมาเมื่อเช้านี้เลยนี่ไอ้
มันห่อนมันห่อนตายหลาย
จ้า
ให้ปลานินเฮาอยู่ตรงไหนครับป้า คุณยาย
ทางนี้
หาปลาไปปล่อยครับพี่น้อง เมื่อนี้
อย่างนี้อุ้มป้าไทย
อันนี้แปลงเพศค่ะ
แปลงเพศตัวใหญ่เร็วปะครับ
โตเร็วนี่ค่ะ
แต่ว่ามันออกลูกปะ
บอ อันนี้บอออกลูกค่ะ อันนี้ออกลูก
อันนี้ป้าอย่าง
ออกลูกตัวใหญ่ปะ
ออกลูกมาเราได้เลี้ยงมันนานมันก็โตใหญ่นะคะ
เอาแปลงเพศแปลงเพศขายจากไหนครับ
แปลงเพศขายบาท50นี่นะคะ
แปลงเพศบาท50
ค่ะ
ป้ายังหนูบอก
ตัวใหญ่ค่ะ
เพราะป้ายังหนู
ไอปลานิลธรรมดาดิ
บาทหนึ่งค่ะ
เหลือหลาย
เอาแปลงเพศ แปลงเพศจัง500
500ตัว
ครับผม
500ตัว
แถมน้ำเด้อ
ค่ะ
แถมหลายๆแถมหลายๆ
มาเฮีย
แปลงเพศ
มาใช้ตะเกียบเลย
บาทนึงซื้อๆกับอะไรนะ
บออันนี้ไม่ได้ค่ะถ้าก่อนก็ขายบาท50ธรรมดา2 บาทนี่
1 2 3 4 5 6
เพราะอากาศมีความผล
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
ป้านี่เนี่ย
17 18 9 10
เป็นปลาทองมีปลาทองนำ
2
อีตามีปลาทองนำ
3
น้าบอก
4
ปลาที่ผม
5
เป็นปลาทอง
7 8 9
อันนี้ปลาทองหน่อย
10 11
พอปลาทองหน่อยพอ
ครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 40 41 42
เดี๋ยวจะปลาทอง
43 44 45 46 47 48 9 50อันนี้250
250แม่นปะครับเนี่ย
จ้า250 ไป
ปลาทองอันนี้ปลาทอง อ๋อ
ปลานิลแปลงเพศ
อันนี้ปลาทองตัวสองตัว
จับตุน
นี่ปลา
250มันป่ะครับนี่ตัวนี้เป็น250
จ้า
บาทเนาะ
จ้า200ค่ะ
เอา
อะไร
อันนี้ 200 100 100มันก็
นี่ ปลา
50 150 200ตัวก็300 บาท อันนี้300 บาท
ครับผม
300 350ไอ้60 บาทค่ะอันนี้ 200ตัว
เอาปลาอย่างอีกเนาะ โอ้โมโมมาปลายังนี่ ปลาทับทิมขายยังไงครับ ปลาทับทิม
ไอ้นั่นมันปลานิลสีปลาในสีทองนะคะ
ปลาในสีทอง
ค่ะ
ปลาในสีทองขายยังไง
นั่นปลาใน
สองโตบาทบ่
เออวันไหน
นั่นโตละบาทค่ะ
เธอเอาไปเลี้ยง
ปลาในสีทอง
เอาไปเลี้ยงมีปลาทองนะพี่อ้อม
เฮ้ยเฮ้ยปลาทองครับปลาทองเอาไปขายไปขาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลี้ยง
ปลาสลิดนี่มั้งครับ
แต่ตัวมันหน่อย
นะ
ปลาสลิด
นี่ค่ะไอ้นี่เอาจักบาทเอา500 บาทหรือ
เอา500เลยครับ
500 บาทหรือ500ตัว
500 บาท
500 บาท
อ่ะไป
อันนี้ 3 อันนี้300ปลาทองไม่เป็นไร
500 บาทนี่แถมเยอะไหมครับแถมหลายบ่
แถมค่ะ
แถมไม่หลายเด้อ
จ้า อย่าจกลูกอย่าจกใส่มาใส่มาโลดใส่มาโลดใส่มาโลด
พี่น้องกันนี่ครับเยี่ยมหมอนเลยครับ
ใส่กันตาล่มก่อน
มาจากกาบเซิงหมดได้นี่
วันก่อนก็มาจากการเทิงเหมือนกันล่ะค่ะ
อ๋อไอ้บาวเด่นอบตเด่น
ค่ะ
ไอ้บอกกันมานี่เลย
คุยจน
ไอ้เปิ้ลนี่สิคุยโทรศัพท์มันวะ บาวเด่นเขาบอกให้เขามานี่แหละ
มันไป
เอา
เอาแนวนี้เลย
ตัวนี้มันเป็น แปลงเพศเนาะ
จ้ะ
เป็นกระเทยหรือเป็นอย่างนี่
เป็นกระเทย
เป็นกระเทย
จ้ะ
ห่วย เป็นเกย์มีบ่ ครับมื้อนี้ก็หาปลาไปปล่อยไอ้ลูกไส้ ไปปล่อยอยู่สระสวนเกษตร
จะหาปล่อยปลาทองเด้อหาปล่อยปลาทอง
ฮะ ไปปลาทอง
หาปล่อยปลาทอง
ตัวนี้500เงิน
500เงินเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้หาปล่อยปลาทองเด้อ
ฮะ
หาปล่อยปลาทองเด้อ
ผ่านปล่อยปลาทอง นี่อย่าไปจับมันเลยมันใต้เป็นแปลงเพศ ปันในเอาอีกบอหนึ่ง
นะไปไหม
แป้งเพศครับบ่แป้งเพศนี่เอาใส่กันไหนบ่
ได้ไม่เป็นไรดอก
มันสิบ่เสื่องกันมั่วบ่
บอก มันจะเป็นอย่างหนอ
บ่เป็นหยังเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้
เอาไว้ดูคนละใช่
มันครบโอ้โหเรียกให้ย่ายแล้วตัด
แล้วตัวลอยอยู่นะ
มาเมืองปลาทางนี้
เอามาตาย
โอ้ได้ค่ะ
ปลาดุกโอ๊ยปลาดุกบ่เอาหรอก ปลาดุกเลยกินมันเลี้ยงยากมันจะเบือนนี้ให้มัน
แม่มันได้ใจวัน
ปล่อยเท้าปลาธรรมศาสตร์ดีกว่า
บ่ได้ตาย
ไปถามมันจะ
มีปลายังไงยาย
นะ
มีปลา
มึง อยู่ตาย
ปลานิลปลาในปลาสลิดปลาตะเพียนปลาหมอเทศ
ใน
ตะเพียน
อ๋อหมอเทศ
ค่ะ
ตะเพียนพูดได้ไง
เดี๋ยวจะหมอเทศน้ำเหนียวหมอเทศขายยังไง
หมอเทศก็ตัวละ บาท50นะคะ
ก็
ตัวย้ายอยู่ตรงนั้นน่ะ หน้าลงมอไซค์
พันปลาครับผมพันปลา
ปดุกปดุก
คนตั้งชื่อเขาคนที่บอกพันปลา
จ้า
คือว่า
สถาพรพันปลา
ฮะ
สถาพรฟาร์มปลา
สถาพรพันปลาคือเก่า
สถาพรฟาร์มปลา
โอ้ม
ครับผมมือนี้ก็มาสถาพรพันปลาครับผม
มืดค่ะ
อาโอม
ดูว่าในปลาทองอยู่
นี่แล้วปลานิลไปปล่อยก่อน
ไปหาปลาทองตัวนั้น
ครับ
ไม่ขาย
มือนี้
เอาไปเลี้ยงมันไงเหรอเอาไปขาย
ฮะ ครับครับ
ไม่ขายเลยว่ะ
อุ้ยบอกอุ้ยใครถือกับมัน ไปไปตา จะมาที่ได้
โอมจะจับหำ
โอ้ยจับหอย
โอมจับหอย ใช้เวลาโดนบ่ครับในการเลี้ยงปลาโมนี่ อ๋อเพิ่นนับอยู่ ครับอ๋อ
ปลาทอง ไปยังนี่
ปลาดุก
โอมจะจับหาม
ปลานิล
ถอยก่อนถอยก่อนลูก
เดี๋ยวให้ยายอัดก่อน
ให้ยายอัดก่อน สนใจหาซื้อได้ สถา
โฆษณาให้แน่
พรฟาร์มนะครับเด้อ เฮ้ยเป็นไงสถาพรฟาร์มเนาะ
ครับ
ซื้อคือเขา มาเอาเลยครับผมอยู่เรื่องเมืองเขาอยู่แหละ สถาพรฟาร์มมันวะ
เฮ้ยอย่าไปจับมา ระวังครับ
มันไม่กัดดอก
แล้วไปรอยจ้าบอก
ปล่อยสาคุดสาไม่ครับเป็นไงสามหน่วย
เอาจ้ะ ไปซะเลย เย้ในบ้านทองหมดพอ
เอาปลาทางไปเอาปลาทองไปปล่อยน้ำ
งานศพยาย
ว้า
ข้างบ้านติดกันนี่
ว้าว้า
ติดกันนี่บ่
เออ
เอาไปไป
ตั้งแต่วันอาทิตย์พอดีเขาก็มีพระป่าในวัดนั่น เอาคืน
เพราะ
ยายก็ไปพระป่า
ไปมาไหนก็มีแต่งานเนาะ
อ๋อ ในบ้านทองบอก
โอ้ย
เอา
ต้องไม่ได้รับได้นอน
อ้าวแล้วเอาปลา สลิดเท่าไหร่ล่ะ
เอาปลานั่นก่อนครับผมปลาในสีทอง
ปลาไหนเท่าไหร่
ไป
โตละบาทมันบ่เอา
จ้ะ
ไป
500โต
อะไร
ถึง500ตู้
เป็นหลายๆเลย
ถ้าอยากทำให้ทำหนังนะ ได้มาอยู่
ก็สลิดเนี่ย
เอาไปเลี้ยงไว้พ่อได้กินนะพ่อใหญ่
มาลูกคนไหน
ไอ้พ่อใหญ่เลี้ยงดิ เลี้ยงยายวันนี่ไหม
เลี้ยงพวกวัดเนี่ย
ครับผม <laughs> โอ้ยได้น้ำดีเนาะพ่อใหญ่
มันก็จะใหญ่จังนี่ โอ้ยเอ้ย
อ๋อคือแบบ
<laughs>
ปิ้งปังปังปัง
ไปเบิ่งปลาทองมันก่อน
ปังปัง
โอ้ยปลาในสีทองมันวะ
กระดูกว่าเอาอยู่
ปลาดุกมัน บ้านว่าอยากได้ธรรมชาติก็น่าปลากินพืชก็น่าเพียง
อันนี้สีทอง
ครับพี่น้อง
เดี๋ยว เหมือนกับปลาทอง
วันนี้เอาปลาไปเลี้ยงครับผมอยู่สวนเกษตรพอเพียง บนแผ่นดินพ่อครับผม
เพื่อนมึงเหมือนกับปลาทอง
เอาไปทีละน้อยครับผมไม่ต้องเอาหลาย
สีทอง ปลาไหนสีทอง
โอ้ย
ผู้สาวไปขายเป็นหลาน เขาวัดปากกาทิ้งแผงเขาวัด
รู้ไหมต้นไหนใต้
เขาวัด
ปลาในสีทองปลาในสีทองโอม
ไอ้ตัวไหนตัน
มันมาเห็นเหรอเท้าอ่ะ
อยากเขาไปนั่งไม่ต้องไปมันเปียก
ชึบ ชึบ
อีก500ตู้จะเกือบมืดแล้วเลย
หมดแล้ว
มียักษ์ตัวนี้
จักดอก
เดี๋ยวให้ยายนับก่อน
ยายก็บ่ฮู้ดอก
อันนี้เหลือตัวเดียวที่ยังเหลือหลอด
ไปตัวไหนตัวไหน ตัวนั้นเอาไว้เฮ็ดพันธุ์มัน
เหลือหลอดอยู่ตัวเดียวอู้ตัวนั้นกระดำของตาของเล่นอะไรกัน
จำซอยพอเด้อว่าปล่อยปลาตัวไหนซาใดซาใดเด้อ จะได้ซื้อไปใส่มันถืออีก
2 5 6 7 9 10 11 2 3 4 5
ขอจำในเดือน
6 9
ถอดก็เลย
20
ขอจำในเดือนตัวหนึ่ง
ครับครับ
21 22
เอาจำ
23 24 5 6 7 8
เบิ่งเพิ่นนับได้เลยไปคุยกับพ่อใหญ่กัน ให้เพิ่นปลาหาซื้ออยู่หม้องใดใส่
สาบอนฟาร์ม
สถาพรฟาร์มเพิ่นว่าครับ
ครับ
อยู่ทางหนึ่งเมืองเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ยังเมือง
พ่อใหญ่ลงครับผมมาหาเราได้ นี่ครับผมเนาะ
เบอร์โทรเอา
เบอร์โทรไหมฮะบอกเบอร์โทรเราเนี่ย
080
080
152
152
9279
9279ครับผม โทรมาตามเบอร์นี้นะครับเบอร์พ่อใหญ่ลงเฮา
ปลาบิ๊กอุยปลาหยังก็มี
ให้ ปลามีปลายังไงพ่อใหญ่
บิ๊กอุยปลาดุกยักษ์ปลารัสเซียปลา
มีวีอุ้ยปลาดุกยักษ์รัสเซียปลานิ่นปลาในปลาตะเพียน
เพียน
เนาะครับเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ที่โซกอะไรก็มี
ปลายีสก
แต่เดี๋ยวนี้ยังไม่จับ
มื้อนี้ว่าสิเอาปลาไปปล่อยไว้พ่อมันได้อยู่ในสาก่อนพ่อใหญ่ มื้อหลังจะมาเอาอีก เอาไปพ่อ รถเก๋งเอามาได้น้อยนึงพ่อใหญ่เบิ่งว่า
คุดไม่บ่
มันแคบสาคุณใหม่ สาไรหนึ่งมันมี3บ่อ3ไรพ่อใหญ่
คุดไม่ได้ โอ้ก็คุดไรขึ้นไง
ผมว่าสิขุดเอาน้ำไว้ใส่ในการเกษตรสวนนั้น หน้าทงที่พ่อยกให้15ไร่นั่นผมเฮ็ดเกษตรมาเลย
เสร็จสมสาร
ครับผมเขาบ่ได้เฮ็ดพ่องานเลย ให้เขา
นั่น เฮ็ดคือเฮาเฮ็ดนั่น
ให้ไปยัง
สระน้อยๆนี่ก็ยังมีนู่นพริกเห็นไหมนั่น
เห็นโอ
นะ
้
ทั้งพริกทั้งปลูกไอ้ผักบ่ปลูกหลายได้ ได้หอดขายผุ่น
ได้หอดขายแล้วแม่เนาะ
ปลูกหอมปลูก ผักกาดขาวผักอะไรนี่หลายอย่าง
ครับผม โอ้นี่ครับผมสวนเพิ่นนี่บกยางกวงๆเลยอยู่ติดถนนใหญ่เฮา สถาพรฟาร์มเนาะแม่เนาะ
มีผักไส้นี่ก็ได้เงินเลยนี่
ว้ายได้แล้วพ่อใหญ่ <laughs> ให้พ่อใหญ่ลงปลานิลเฮา โอ้ยปลาหมอแปลงเพศเฮา
นี่
ใหญ่เร็วบ่
มาเร็ว
ปลาเข็งแปลงเพศเป็นกระเทยวะ
เออนั่นล่ะ
กระเทยอีกแล้วแล้วตัวใหญ่เร็วเลยเนาะ กินหัวอาหารกินพืชเกลือแล้วเนาะ
การกินพืชนั่นแหละ แต่มันปุ่น
ครับผมโอ้มีถูกปลาถูกอย่างเลยครับผมสนใจมาหาซื้อได้
มันไม่ได้ คืนเอาหลายจนแพงน้อยอันนี้นะ แน่
อ๋อตัวนี้มันตัวจะบาทไปไง
งามเลย 2 บาทตรงนี้
ตัว2 บาท
ลูกเอาก็เอาบาท50ไป ลูกหลาน ลูกหลานกับบาท50อะไร
เนาะเอาตัวนี้เนาะพี่เนาะ พ่อใหญ่ลงเอาครับผมโอ้ยบ่ได้มาหาเราโดนเราเบิ่งเรากันจักปีเราพ่อใหญ่เขาปีนี้
75เลย
75แล้วป้าสิเข้า80แล้วตัวนี้
เนี่ยรงอยู่ทำงาน
แข็งแรง
สนน่ะนะบอกกัน ตัวไหน นี่มันใหญ่เลยนี่
ตัวใหญ่แห้งเนาะแม่เนาะ
อยู่สระยังไง
สะไอ
พูดละพระเพราะอยู่พูดละลากมาตัวขาย
หลากมาแต่ปุ่นมันบ่
ทีละน้อยละน้อยมาขายน่ะ
อ๋อ ครับครับครับ มาเอาปลาไปเลี้ยงเพราะใดอันนี้ครับพี่น้องอยู่กับพญายโล่งเฮา สนใจมาหาซื้อเลยครับผมสถาพรฟาร์ม อยู่ทางหนึ่งเมืองเฮาหมดละ
อย่าหมอน
อ่า
หมอนพูดจักไหม
พญายโล่งยายหมอนนะครับผม ไม่ยายหมอนเฮา
อุ้ยทำไมเก่งจัง
ว้า
นี่อะไรกินเลยนี่นะ ตายหมดงานศพงานศพยายข้างบ้านติดกันนี่ หาคืนเหรอ นี่คืองานศพ อันนี้เขามีผ้าป่า ยายจะใช้ผ้าป่าอีก
ตัวนี้เอาไปปล่อยร่วมกันกันเลยเนาะแม่เนาะ
ร่วมกันได้หมดเลยล่ะ
ได้
ปลาโมนี่มันบ่กินกันนอกกินพืช
โบ ปลาหมอก็ได้
ปลากินพืชครับผมปลาหมอร่วมกัน
ปลาสลิดเอาไป ไงมาได้ปลาสลิดนี่แหละ
เสียงดัง
ปลาสลิดปลาสลิดมันก็โตเร็วแล้วนะแม่เนาะ
โอ้ย
โตเร็วแพร่พันธุ์เร็วนำ
เห็นปลาสลิดบางบ่อบ่ไอ้นี่แหละพวกมุน
บางบอคือกันบอกแม่
บ่บ้านเราเนี่ยแหละแต่พันธุ์มันก็ใหญ่กัน
<laughs> พันธุ์ใหญ่เนาะแพร่พันธุ์เร็ว
พันธุ์เด้อ
เอาไปปล่อยพ่อได้กินในยังพ่อมันเป็นรัก
มันออกลูกออกหลานอยู่นั่นแหละถ้าสะใหญ่ปะน่ะ
ครับ
ก็คุณหลายคนอยู่บ่
ขุดบอครับผมขุดห่างๆขุดผมอยู่แล้วยองผู้เดียวเลย3 ไร่
นี่สิปรุงยังไงนี่
<laughs> ผมสิปลูกมะพร้าวน้ำหอมไหม โอ้อันนี้ปลาดุกยังรัสเซียบอกไหม รัสเซียบอกกะลังกะลังไหม
อันนั้นอุ้ยอันนี้เชื่อ
อ๋อ
ปลาอุ้ยก็มีก็ หายาก
เดี๋ยวสิเอาปลานิ่นก่อนปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่นธรรมดานี่แบบบ่ได้แปลงเพศกับบาทหนึงเนาะ
อันนี้ธรรมดาใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่ยังไม่อัพอันนี้ธรรมดาบ่
ยัง
อ๋อ
เอาธรรมดาน้ำย่าย
บาทหนึ่งไปเพิ่นไป
นิน ธรรมดาน้ำ
เอากี่ตัวล่ะธรรมดา
เอาจัก500ครับ
500 บาท500 ตัว
ครับผม เอามันลงสาเดียวละ
ไปขายของ
ครับผม ก็อย่าลืมครับผมเอาไปเลี้ยงปลาสามาสื่อปลาพันปลาเพิ่นพ่อใหญ่ลงเฮาพ่อใหญ่หมอนอยู่ทางเหนือเมืองครับ
เจ็บบ่
หำให้ปลาทองเด้
ก็ไปทำงานอย่าง
ผมอยู่สวนพ่อใหญ่เฮ็ดสวนซื่อๆนี่แหละ
เพราะมันก็จะไม่มีเพราะเต็มเลย
จังหวะอันนี้มันสิแตกมาพร้อมใจ
ครับผมปลานิลธรรมดาครับผม เดี๋ยวย่ำปล่อยเฮาค่อยไปเจอกันครับพี่น้อง
ปุ๊บ
เอาสวัสดีก่อนสวัสดีพี่น้องก่อน กล้องแบตสิหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะไปปล่อยปลาให้ดูครับอาจารย์
เดี๋ยวผมจะไปปล่อยปลาเดี๋ยวผมจะไปปล่อยปลาให้ดูครับ
<laughs> เฮ้ยโอ้เว้ยครับผมวันนี้มาหาซื้อพันธุ์ปลาครับ พอได้ปลาไปเลี้ยงในยังไง
หาเพลงใส่หาเพลงที่
เดี๋ยวได้ปลาไปเลี้ยงครับผมอยู่สวนเกษตรพอเพียง บนแผ่นดินพ่อเดี๋ยวเวลาปล่อยสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกครับผมรอบนึง
เอาชูนิ้วหน่อยอ้าว
ชูนิ้วชูนิ้วโอ้คือบริษัทไป ครับผมครับไปยังไงโอเคครับ
ไม่ค่อยได้เข้าไปในบ้านเลย มีแต่ยายชอบบุญ ตอนจะช่วยเขา